ถ้าเรากลัวเราก็ไม่เดินริมเราก็เดินชิด
นี่นะครับภูทอกนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬ รอบนี้มาถึงชั้นบนเลย ทางเดินนะครับจะเป็นเลาะขอบภูเขามาเลย ขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อนะครับ วันนี้ ไปนะ ลงขึ้นได้สองทางครับแต่ทางนี้มันจะชันครับ หลวงพ่อขึ้นมาบนนี้ เดินชมวิวทิวทัศน์แดนสวรรค์ ผาเทพนิมิตนะครับ นี่ก็ยังมีพี่สองคนเดินไปอีกนะครับ แต่ว่า มันจะหมดเวลาของ ทัวร์นะครับเดี๋ยว วันนี้ขอตัว ลงดีกว่านะครับผม ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม ช่อง I yod พาไปดูนะครับ และพบกันใหม่นะครับ กับคลิปหน้านะครับผม วันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับผม